เบกกิ้งโซดาดับกลิ่นเท้าได้จริงไหมมาฟังกันครับเบกกิ้งโซดานะครับก็มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับเรียกว่าผงฟูครับถ้าเผื่อพูดถึงผงฟูนะครับเพื่อนๆหลายคนคงรู้จักใช่ไหมครับหลายคนนะครับเมื่อมีกลิ่นเท้านะครับก็เอาเบกกิ้งโซดาไปโรยนะครับก้งคิดว่ามันจะทําให้เกิดผลลัพธ์ก็คือว่าไม่มีกลิ่นเท้าใช่ไหมครับตอนนี้เราจะใช้ผงฟูนะครับเราต้องแยกให้ได้ก่อนนะครับว่ากลิ่นที่เราต้องการกำจัดนะครับเป็นกลิ่นที่มาจากเท้าหรือรองเท้าครับผงฟูนะครับใช้ในการดับกลิ่นททที่อเเ้าาตตไมมหุํผฟู ช้ดับกลิ่นที่รองเท้าก็เนื่องจากว่ารองเท้าราครับมันมีความชื้นแล้วก็มีการเปียกครับผงฟูนะครับจะไปลดความอับชื้นของรองเท้าครับจึงทําให้กลิ่นหายไปครับในขณะเดียวกันที่เท้าครับไม่ใช่ครับที่เท้าเราเองครับมันจะมีพวกแบคทีเรียและมีต่อมเหนือต่อมกลิ่นอยู่ครับเวลาที่เราใช้ฟูไปดับกลิ่นจึงไม่ได้ผลครับดังนั้นนะครับถ้าหากใครเป็นคนที่มีกลิ่นเท้านะครับควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดับกลิ่นเท้าโดยเฉพาะจะเป็นการยที่สุดครับเพราะทําให้เกิดผลลัพธ์ที่ถูกต้องครับเช่น Food ฟูดโดน เป็นรูปแบบของครีมนะครับข้อดีของแบบนี้คือยังไงบครีมนะครับเขาจะไปทําการทําให้ป้องกันแม่้เท้านะครับเกิดการด้านเกิดการแตกเกิดขึ้นนะครับซึ่งผิวที่ด้านๆที่แตกนี่แหละครับเป็นเหตุสาคัญครับเพราะทุกคนทราบอยู่แล้วครับว่าผิวของเรานะครับมีแบคทีเรียและไอตัวแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเนี่ยไอตัวที่ทำให้เกิดกลิ่นนะครับก็คือแบคทีเรียไปใช้ผิวหนังส่วนที่เป็นด้านนะครับหรือผิวหนังที่ตายแล้วนะครับไปเป็นอาหารครับพอ ใช้เป็นอาหารได้ไปทีเดียกวก็จะเริ่มตโตมากกว่าปกติครับและเมื่อไหร่นะครับมีการผสมกับเหงื่อและต่อมกลิ่นที่เท้าที่ผลิตออกมานะครับก็จะทําให้กิ่นทวีความแรงขึ้นไปครับดังนับบ้นนะครับรูปแบบกินนะครับจึงเป็นรูปแบบที่ตอบโจทย์ที่สุดสําหรับคนที่มีกลิ่นเท้าครับ